โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเสริมหล่อรถกันนะครับผม จะใส่อาร์มยืดสองนิ้วนะครับผม แล้วก็ชุดแกนล้อหน้าหลังนะครับผม อันนี้บูทล้อหลังนะครับ ซ้ายขวานะครับผม แล้วก็โซ่นะครับ โซ่จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนะครับผม มาดูกันว่ามันจะเป็นทรงไหนกันนะครับผม อันดับแรกนะครับผม ผมก็จะทำการถอดท่อออกก่อนนะ เพราะว่ามันถอดตรงนี้ไม่ได้อะ อืม ต้องถอดท่อก่อน โอเค แล้วก็มาเริ่มถอดท่อกันเลยนะครับผม ตรงนี้ง่ายดี นี่นะครับผม วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็มาถอดตัวนี้นะครับผม บัง ตัวบังอาร์มนะครับผม แล้วก็ถอดล้อนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ถอดล้อนะครับผม ให้อยู่ฝั่งนี้ดีกว่าว่ามันจะได้ดูชัดเจนนะครับผมโอเค อันดับแรกต้องถอดโซ่ออกก่อนดีกว่านะครับผม ต่อไปมันจะถอดยากนะครับผมโอเค วางไว้ถอดโซ่เสร็จแล้วก็ถอด แกนล้อเลยนะครับผม เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ กับสิบเก้านะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น ถอดอ่า โช้คนะครับ ถอดแต่ข้างล่างนะครับผม อื้อหือโคตรแน่นเลยครับผม ไม่ถอดมากี่ปีแล้วเนี่ย มาหาอะไรมา นี่ไง ออกแต่ไอ้นี่เว้ย แล้วค่อยเอาออกทีหลัง โอเคหลังจากที่ถอดแบบนี้เสร็จแล้วนะผม ผมก็รื้อครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม ต่อไปมีอะไรเกี่ยวข้องกับอาร์มบ้างนะครับไปดูกัน น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมก็ ทำการถอด อาร์มเลยนะครับผม เป็นเบอร์สิบเก้านะครับผมเบอร์สิบเก้า โอเค เอาให้มาออกได้นะครับ อือหือ แน่นยังวะ ขี่ หลังจากที่ถอดฝั่งนี้แล้วก็ จะขอไปหมุนฝั่งโน้นนิดนึงนะครับผมเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม เพื่อให้มันให้ตัวได้นะครับแล้วเราก็เคาะนะครับผม ขี่ตั้งกล้องไว้ดีกว่า ดูฝั่งนี้กัน ว่าไงเจ้าวัยรุ่น เสียของแล้วนะครับ
จ้า <laughs> ไอ้จับ ไอ้จับ มันคืออันเอาท่อตัวนี้ไปแลกกับอามันไม่ดี เดี๋ยวเขาก็ได้ซื้อโซ่คือเจ้า แน่นอน
กันคิดก่อนเป็น ก็ว่ากัน
มีขาตั้งไว้ว่า
ตัวยึดสปริงออกเรียบแล้วนะ มีตัวรอง เป็นบูทใส่ไว้นะครับผมเดี๋ยวหลง นี่ แล้วค่อยไปล้างทีหลังนะครับ ทุกคน
มันจะคุยก็ได้ ไปหาอาจารย์ด้วยเนี่ย
นี่ นี่โอ้ถอดฝั่งนี้อยู่เมื่อกี้ ลืมหน้าลืมหลัง ไป โอเค
หรือไปเอาอาร์มยีนมาเสยดีกว่าเห็นแล้วว่าไหววะ
เราก็ใส่น็อตฝั่งนี้นะครับผม กล้องมันก็จะไม่ดีนิดนึงนะครับผมที่ตั้งกล้องเรามันก็เริ่มเสียแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วแหละแตกด้วย โอเคนะครับผมใส่กันเลยนะครับผมใส่น็อตตามเข้าไป เบอร์สิบเก้า โอเคนะครับผม
ครับ
ใส่ตัวนี้ไปก่อน พวกนี้มันแบบ ยากนิดนึง โอเค ถึงนี่แล้วนะครับ บูทอีกข้างหนึ่งไปไหนวะ ชิบหายแล้ว
เชฟใส่บูทเท่จัด
ของแท้นะเกิน เยโด
เชฟหล่อจัดครับหล่อจัดเราเนี่ย
ผมจะประกอบคร่าวๆก่อนทุกคน
ต้องการความช่วยเหลือไหม
โอเคทำไปด้วยก่อน
เอ๊ะที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ท่าน
นี่ เป็นไงทุกคน
โอ้ยยาสีแดงสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวลอง ดึงมาข้างหลังสุดดิว่ามันจะได้เท่าไหร่วะ ดูทรงมันก่อนดูทรงมันก่อนทุกคน นี่ โหหมุนไม่ หมุนไม่หยุดเลยเว้ย นี่
ไม่ไหวแล้วเว้ยจะใส่อามยืดเว้ย
เหมือนถ้าเราใส่อามยืดแล้วเหมือนมันโล่งหมดเลยเนาะ สังเกตดูนะ ถ้าใส่ท่อหนูนี่โคตรดีเลยอะ ไม่ต้องไปต่อเติมอะไรหลายๆอย่างนะครับผมสำหรับใครที่กำลังเริ่มทำเหมือนผมนะครับผมดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะครับผม นี่ครับไอ้นี่มันก็จะไม่ชิดเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
เป็น
ถ้าตัวเดิมอ่ะมันจะ สนิทกับอ่าซีลนะครับผม ฝุ่นมันจะได้ไม่ไม่ไปเกาะนะครับข้างในนะครับผม ว่าอย่าลืมอะไร ลองใบนะครับผม โอเค ดึงบูทออก เฮ้ยลืมลืม ลืมกระปุกไป เกือบพังแล้ว
เชฟเคมา เอาอีกแล้ว
เวรกรรมละ
ลำบากแก่เลยกู
ตรงนี้ได้อยู่นะ ก็ตรงนี้ไม่น่าได้ โอ้เสียดายแล้วทีเนี้ย ผมต้องเอาน็อตเล็กๆอ่ะ มาใส่ เดี๋ยวลองน็อตเดิมดู น็อตเดิมก็ไม่เหลือนะครับ ผมว่ามันเป็นที่ เกลียวมาแล้วทุกคน สายหัวเลยกูเย็ดเป็ด เดี๋ยวผมจะเอาแบบ น็อตแบบนี้มานะผม หรือว่าน็อตตัวเล็กนะผมมาใส่ ใส่แล้วก็ใส่ น้ำยากันคายด้วยนะผม ไม่ ไม่งั้นก็ใส่พวก กาวตาช้างไปเลย
กาตาสอง
ใส่ไปแล้วก็ล็อกฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลย จะไม่ให้มันขยับเลยนะผม แล้วก็มา ไขฝั่งนี้เอานะผม ถ้ามันรูดก็ทำเหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้จะไม่ใส่น้ำยาเพราะว่ามันเอาไว้ถอดนะผม โอเคนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ ได้น็อตมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะไปอัปเดต อี พี หน้านะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวดู
ตัวนี้
โดยรวมๆก่อนนะครับผม รถคันนี้ จะซูมออก
มา แป๊บนึงอย่าไป
นี่นะผม โดยรวมๆ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกที ครับ นี่ครับผม เสียดายตรงน็อตนี่แหละ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ